สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจ อุปกรณ์ต่อนกต่อไก่นะครับ กับมองหาอยู่นะครับ ครับดูรายละเอียดงานใกล้ๆก่อนก็ได้นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ มีนกอีลุมนะครับ ทรงกระเทย ทรงกลางปีกตัวเมีย เป็ดน้ำนะครับ นกกวักนะครับ พังพอน ครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ หุ่นตัวล่อนะครับทำมาจากยางนะครับ ใช้ได้นานนะครับ นี่ครับ ปีกส่งสอบถามดูก่อนได้ครับเพราะทางค่ายเราผลิตเองนะครับ นี่ครับ กระเป๋าไก่ต่อนะครับ หลักไก่นะครับ มีหลายแบบนะครับ หลายราคาครับ สอบถามดูก่อนได้ เป็นกันเองนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ต่อครับ ตัวนี้เป็นต่อไก่นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ รายละเอียดงานนะครับ ครับใกล้ๆเลยนะครับ สีใบไม้แห้ง สีใบไผ่นะครับ นี่ครับ นี่แล้วเราก็โยงหลักให้ใส่ลังเก็บให้นะครับ โยงหลักตัวนี้เป็นกระดูกงูนะครับ กระดูกงูนะครับ เชือกไก่นะครับ ตัวเป่าเสียงตัวเมียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผีเสื้อเหมือนกัน แต่ตัวนี้บ่วง5นิ้วนะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษตัว5นิ้วนะครับ ปกตินะครับ5นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น6นิ้ว 6.5 นะครับ หลัก9นิ้วนะครับ ตัวนี้หลัก7นิ้วครึ่งลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้เป็นคืนทางนะครับ บ่วง 4.5 นะครับ ไว้ดักทาง ลูกค้าสั่งแค่11นะครับ ใส่ง่ายเก็บง่ายนะครับ ลูกค้าใหม่ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องเอาเยอะ แต่ท่านเอาหลายชุดก็ได้นะครับ เก็บง่าย ถ้าท่านใส่เป็นแล้ว ท่านก็เอามาต่อกันก็ได้ หรือไม่ต่อก็ได้นะครับ ง่ายนะครับ ท่านอยากได้กี่หลักกี่บ่วงนะครับ สีประมาณไหนส่วนมากค่ายเราจะทำสีใบไม้แห้งอยู่แล้ว นะครับ สีใบไผ่นะครับ เอ็นก็ออกสีน้ำตาลนะครับ จะกลมกลืนกับ พื้นทราย พื้นใบไม้แห้งนะครับ หลักสั้นหลักยาวท่านสามารถสั่งได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่วง 4.5 นะครับ หลัก 6.5 ตัวนี้ก็จะเป็นหลัก 7 นิ้ว บ่วง 5 นิ้วนะครับ คืนแขวนนกหวักนกอีลุมนะครับ ท่านอยากได้กี่หลักเราก็จะร้อยให้ โยงสายให้แบบนี้นะครับ โยงสายให้ใส่ลังเก็บให้นะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนนี่ครับ เชือกผูกขาไก่นะครับ แบบสั้นแบบยาวสั่งได้ครับผม ท่านอยากได้แบบไหน อุปกรณ์ต่อทุกชนิดนะครับ ต่อไก่ต่อนกหลักไก่กระเป๋าไก่ต่อนะครับ หุ่นนกล่อนะครับ หุ่นนกยางนะครับ ชอบแบบไหน โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับ ให้คำแนะนำได้ นะครับ มีหลายแบบนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายเรามีบริการเก็บปลายทางของ COD นะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ รับของค่อยจ่ายเงินนะครับ ท่านจะต่อไก่ต่อนกนะครับจะบ่วงเล็กบ่วงใหญ่ดินอ่อนดินแข็งท่านสามารถสั่งได้ นะครับโทรมาสอบถามดูก่อนได้ให้คำแนะนำได้ ท่านจะตอบแบบไหนนะครับ คืนชนคืนทางตัวนี้จะเป็นคืนชนนะครับ ตัวนี้เป็นคืนทางนะครับ ท่านจะตอบแบบไหนก็โทรมาสอบถามดูก่อนได้นะครับให้คำแนะนำได้ ครับ มีครบนะครับ อุปกรณ์ต่อทุกชนิดกระเป๋าไก่ นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ